ตุงตาข่ายนิวส์ สนับสนุนโดยโป๊กเกอร์ ห้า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  สมัครวันนี้รับฟรี สี่หมื่น ชิป รีบไปสมัครกันเลยนะครับ ผีฉุนยูฟ่าให้โมเรโน่เป็นแมนออฟเดอะแมตช์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่พอใจสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าครับ ที่เลือกให้เอ็กตอร์โมเรโน่ครับกองหลัง พี เอส วี ไอโฮเฟนแชมป์เอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ครับเป็นนักเตะยอดเยี่ยมหรือแมนออฟเดอะแมตช์ในเกมที่เปิดบ้านชนะปีศาจแดง สองหนึ่ง ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นัดแรกครับโมเรโน่เป็นคนหม่งทำประตูตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง เป็นคนเสียบลุคชอว์แบ็กซ้ายแมนยูได้รับบาดเจ็บตั้งแต่นาทีที่ สิบหก ครับส่งผลให้กองหลังทีมชาติอังกฤษขาหัก สอง จุดและเข้ารับการผ่าตัดที่เมืองไอโฮเฟนไปแล้ว โดยคาดว่าต้องพักยาวถึง หก เดือนเลยทีเดียว แหล่งข่าววงในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดรายหนึ่งเผยว่า พวกเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องแปลกและน่าผิดหวังที่ยูฟ่าตัดสินใจเลือกให้เขาเป็น Man of the Match หลังทำสิ่งที่เกิดขึ้นกับลุคชอว์คุณล่ะครับคิดว่าโมเรโน่สมควรได้รับ Man of the Match ในเกมนั้นหรือไม่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ตุงตาข่ายเพจแรกในไทยที่อ่านข่าวฟุตบอลให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยอ่านเอง กดไลค์ไว้เลยเพื่อติดตามข่าวสารและเกมชิงรางวัลทุกสัปดาห์ หากไม่จุใจดูคลิปย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตุงตะข่าย ดอท คอม และ Official Line ที่ แอทตุงตาข่าย